เลิกงานมาตะเวนมื้อนี้ ร่วมใว้อาลัย เสียอกเสียใจเป็นการเสียใจอย่างครั้งยิ่งใหญ่ ก็เลยมางานเห็นดี กินเหล้าแล้วมื้อนี้กินเหล้าแดง เหล้าเสือสิบเอ็ดตัวดองไว้ จังหน่อยก่อนคำบอกค่อยกินหลาย ผมกับบ่ท่านวีน้ำบ่ท่านอาบมาเขาไว้ แซ่เนื้อหมูไว้ กินลาบหมูมาแรงเลย พอเพื่อนเนื้อลานเนื้อหมูก็แข็งดึกใส่หัวมาห้องเองหมดละ แช่แข็งไว้ แล้วก็ไปแช่เย็นละลายน้ำลาบกิน คนใหม่สิมาเมื่อแรง พี่บอกมึงอย่านอนหลับเดี๋ยวกูจะโทรศัพท์มาบอกมึงว่าซั่นว่าเขาเอาแท็กซี่มาส่งว่าซั่นว่าบ่มีไฟไปรับเอาแท็กซี่มาว่าซั่น เออเฮ็ดจังไดบาดนี้เนาะ สิได้นอนฟังเสียงโทรศัพท์แล้วลูกพี่โทรมาบอกก็จะได้ออกไปรับเอา เสียอกเสียใจร่วมใว้อาลัยเป็นยังค่อยได้กินเหล้าแดงมาเลยก็ได้กินเสือสิบเอ็ดตัว กินเนื่องในงั้นเห็นดี งั้นเห็นดีกลับให้กับเพื่อนนี่เนี่ยเพื่อนนี่ตายแล้วเห็นบ่ เมื่อคืนเนี่ยเอาตั้งไว้หัวเตียง นอนลงละ มือไปปัดจังไดบ่ได้ยินแต่เสียงเสียโลดฮือหันดอก โอ้ยหามึงเอ้ยตายแล้วแก้วเบียร์กูดอกเฮ็ดจังไดน้อบัดนี้น้อกันอยู่สองคนก็สิได้เอาอันไฮโลมาฟัดกันที่ดีมันอยู่อันนี้อยู่ผู้เดียวจักผู้ใดสิมาแทง รวมใว้อาลัยจะไปฝังมันแล้วนี่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเร็วแล้วอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็จะไปฝังมันละ ไปแล้วเด้อหัวเรียนเอ้ยแก้วเบียร์เป็นที่รักไงมรณภาพแล้ว เดี๋ยวไปส่งสการมันส่งสการมันก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปส่งสการแก้วเบียร์ของก็มาของยานี่ มันมันมันละสังขารละ สิริอายุมันก็ประมาณวาง สิประมาณวาง หนึ่งปีสามเดือนนี่ละสิริอายุมันแต่มันอยู่น้ำพญาก็เลย แต่อยู่น้ำนุ่มพญาน้อยก็ประมาณหนึ่งปีสามเดือน สูบยาเส้นว่าเป็นแล้วเดี๋ยวนี้เป็นเสียแล้ว ยาเส้นว่ามาหอดจักเทีย ขั้นผาขั้นคล้อง เพียงหน่อยกันเด้อ อยู่ผู้เดียวโอ้แต่ว่ากินเข้าไปแล้วนอนหลับดีดีเมื่อคืนเนี่ยได้บึงโทรศัพท์มาหาบ่หูเมียเลย มามาสองเที่ยสามเที่ย ตื่นมื้อน้ำมื้อเช้ามาคอยมามันมาเปิดเบิ่งอ้าวหอนดอก กินเข้าไปแล้วจะไอ้กินข้าวแซ่บนอนหลับเพิ่นเนี่ยเขาท่าอยู่ กินอันนี้บักเส้นมึงอ่ะ มันก็เป็นวานเป็นยา กินไรเบียร์นั่นน่ะหันมากินเรานี่ เราดองยาเนี่ยดื่มเพื่อสุขภาพเขาว่า เราดองยา สำหรับพวกโจรลักน้ำมันหมูนักเลงมาขับเปลือกทั้งหลายก็คือว่า กินหนึ่งกึบงึกสามที่เขาว่า <laughs> เว่าเรียนไปซะละพอได้หัว ได้มวน ย่ำมึงจะรำคาญกูเด้ออ่ำเอ้ย ไปจะขึ้นฮอดกูเด้อ ท่านกูนี้ไปอยู่น้ำไอ้กากอ่ะ กูจะเฝ้าไปเถอะอยู่น้ำไอ้กากกูไปเบิ่งก้อนครับมันดีกูสิโทรมาบอกสู้ดอก ว่ามันเป็นจังได บ้านเฮาคือสิหนาวแล้วเนาะอยู่นี่ก็หนาวเด้แต่ว่าแก่เสียเสียเป็นคนบ่มักเสียมักผ้า บางคนก็ว่าผีบ้าการที่มองคนว่าบ้านี่มันบ่แม่นว่าบ้าหรือบ่บ้านี่คำว่าบ้านี่เป็นมันเป็นที่ว่าสิ่งที่ว่าคนหมู่มากตัดสินคนหมู่น้อยซื่อ ในเบื้องหนังเรื่องไอ้ฟักบ่คำพิพากษาน่ะเข้าโค้งเรื่องมาจากคำพิพากษา คนหมดบ้านว่าบักฟักเป็นบ้าก็เลยบ้าหมด นั่นล่ะคนหมู่มากตัดสินคนคนส่วนหน่อย คำว่าบ้า คันหนุ่มพญาน้อยเมียบ้านแก้ผ้าย่างอ้อมบ้านเนี่ยจังไดคนก็ว่าบ้าแท้แน่นอนแต่ว่าคันหนุ่มพญาน้อยแต่งตัวอย่างดีเนี่ยกางเกงรีไวเสียคอข้อใดเนี่ย รองเท้าคอนเวิร์ตออสตาเนี่ยย่างเข้าไปใน ดงผีตองเลี้ยงซุ่มเขาเปื่อยดงผีเปื่อยพวกผีตองเลี้ยงพวกเอาอัน ใบตองเฮ็ดสินเฮ็ดเสือหัน เขาบริวารนุ่มพญาน้อยเป็นคนดีเขาว่านุ่มพญาน้อยเป็นบ้าคือกัน อันละมันเป็นการตัดสินของคนหมู่มากกับคนหมู่น้อยซื่อธรรมบาลที่จริงแล้วกับสิทธิเสรีภาพซ้ำกันหมด คนเฮาเกิดมา มีผู้ใดเกินไผดอก นี่เห็นบ่นี่นี่นี่ ลม หันใจ ได้ซ้ำกันหมดบ่ว่าทุกข์ดีมีจน แม่นเจ้าสิมีเงินล้นฟ้าก็สร้าง ซื้อลมหันใจเจ้าบ่ได้ดอกเจ้าซื้อมาโลดถังออกซิเจนพญาเวรพญากรรมเพิ่นกำหนดให้เจ้าตายมื้อนี้เจ้าก็ต้องตายมื้อนี้แม่นเจ้าสิซื้อมาใส่ มันก็บ่มีประโยชน์ เสีย ลมหายใจซื้อบ่ได้ แต่ว่าสั่งได้เด้สั่งบ่ให้หันใจนี่ได้เด้เห็นบ่เขาสั่งกันในเบิ่งข่าวว่า มันซุ่มบันดาล ตีลูกตีเมียทั้งหลายแหละระวังเด้อมันจะเป็นเคลื่อนหมอนนิ่มสั่งขาหมดเด้ <laughs> เว้ามาแล้วก็ เป็นตาลิตโตดสัตว์เอกจักกิจเนาะ หัวเจ้าของที่ตาย ก็ยังย่างไปหาความตายอยู่ มันบ่แม่นตายแบบภาคภูมิเด้นั่นน่ะ ตายแบบว่า จังใดล่ะ บ่มักนะตายแบบนี้นะ เมียนมันกวนตัวหัวเจ้าของสิตายมันสิเป็นผู้ใหญ่ปานใดเดี๋ยวนี้เมียนมันกวนตัว โอ้เสียดาย เสียดายเสียดายเสียดายคน คนของประเทศ นักแม่นปืน แห่งประเทศไทยอีกต่างหากถูกยิงตาย โอ้เสียไล่เสียไล่เสียไล่เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมหมดเลย ถ้ามันในวงการของหนุ่มพญาน้อยก็คือว่าถูกต้มนี่แหละ เซียนไฮโลถูกต้มนี่แหละ <laughs> เซียนไฮโลเสียเงินนี่แหละ อัน ระดับเซียนนะครับไปแท่งไฮโลเสียเงินนี่แหละถ้ามันในวงการของหนุ่มพญาน้อย เอกจักริดเนี่ย นักแม่นปืนเนาะโอ้กีฬานักกีฬาของเมืองไทย อันดับหนึ่งแต่ว่าถือยิ่งตายถือตายด้วยปืนคือว่าคือว่าละหมองูเลี้ยงงู ตายย้อนงู <coughs> หมอผีก็ตายย้อนผีแต่ว่าหนุ่มพญาน้อยนี่เป็นหมออีหยังน้อยหมอสู้ หมอสู้นี่มั้งบ่มีหม่องตายนะหมอสู้เนาะแม่นว่า <laughs> มามื้อนี้บ่มีเพลงมีหยังมาฝากเด้อมีแต่คำเว้าคำว่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนั่นล่ะ อากาศตะเว็นก็สิตกดินแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วทุกที่หนาว บ่มีแนวเว้าก็สิเว้าเรื่องอารมณ์ให้ฟัง อารมณ์คนนี่มันมีหลายแบบ หลายอย่างมีแบบต่างๆสิเว้าสู่ฟัง อารมณ์ขันสิได้พ้อไก่อกเอ๊ะกิเล อารมณ์โจก <coughs> สิได้พ้อ พ่อเหล้าพ่อเบียร์ อารมณ์โจกได้พ้อยาดอง อารมณ์โจกพ่อเหล้าพ่อเบียร์ อารมณ์เบื่อฟังเพลงไก่บ้านแท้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 ละเบียร์ได้เบียร์โลกได้ฟังเพลงไก่บ้าน อารมณ์ย่านสิได้พ้อหมอธรรมโอ้ยผีขี้หลอกย่านโอ้ยย่านได้พ้อหมอธรรมนะ อารมณ์ค้านกับพ่อศาสตร์พ่อเสือมันว่าอารมณ์ค้านก็มีแต่อยากนอนเลยละคนขี้ค้านเนาะพ่อศาสตร์พ่อเสือ ขั้นอารมณ์เหลือเสือสิได้พ่อความเงึดเนี่ยก็เหลือเสืออะไรมันเงึดเนี่ย เดี๋ยวพ่อกับความเงึดอารมณ์เหลือเสือ พ่อความเงึด <coughs> ขั้นอารมณ์บ่คึก <laughs> สิได้พ่อยาดอง <laughs> โอ้ยเมา ว้าย ว้าย ว้ายเมา กินอยู่ผู้เดียวเมาอยู่ผู้เดียวบ้าอยู่ผู้เดียวแค่ว่าบ้าก็สร้าง บ้าก็สร้างบ้าหาเงินได้อยู่ โอ้ยน้ำตาก็ย่อยเพราะน้ำตา เจ้าเป็นแบบอย่างเด้อเฮ็ดให้เบิ่งนี่บ่แม่นเฮ็ดให้เป็นแบบอย่างเด้ เหล้านี่มันบ่ดีเลยกินให้เบิ่งกินแล้วมันเมามันบ่ดีบักสิ้นมึงอย่าเป็นแบบอย่าง มึงบ่ต้องมาเบะปากหัวขวนใส่กูดอกบักสิ้นมึงอ่ะมึงเป็นลูกเขยกู แต่ว่ากูให้มึงฮ้องกูอ้าย เป็นหยังค่อยให้ฮ้องอ้าย ฮ้องพ่อเฒ่ามันสิบ่ได้กินเหล้าร่วมวงเพิ่นว่าน่ะ ถ้ามึงฮ้องกูพ่อเฒ่านี่ กูบ่กินเหล้าร่วมวงนะ พ่อเฒ่าไปนั่งกินเหล้าร่วมวงกับลูกเขยมันบ่คือมันบ่แม่นบอกสอนกันบ่ได้ฮ้องอ้ายน่ะดีแล้ว ว่าแต่กูยามกูบอกกูสอนสู่ฟังกูก็พอละบ่จำเป็นต้องมาถือศักดิ์ถือหยังกันหรอก <coughs> อ้ายเกิดมานี่อ้ายบ่เคยกินเหล้าร่วมวงกับตุเลกเด้ เสี่ยวอีพ่อคือกันบ่ว่าสิเป็นพ่อพิมพ์พ่อภาพพ่อภาพเราบ่กินเหล้าสูบยาอยู่แล้วพ่อพิมพ์ พ่อเสียด สิบ่กินเหล้าร่วมโจกสิบ่กินเหล้าร่วมวงบ่แม่นว่ารังเกียจหรือมันว่านั่นเด้ย้านเพิ่นเป็นลูกเป็นเต้าไปนั่งกินเหล้าร่วมพ่อมันบ่แม่นแนว มึงสังเกตเบิ่งอ้ายเด้ออ้ายเป็นคนบ้าๆบ้องๆก็จริงอยู่เด้ แต่ว่ามีความคิดเด้ กินเหล้ามึงเห็นอ้ายลิ้นเหล้าให้คนง่ายๆบ่ลิ้นให้อยู่ซุมรุ่นน้องรุ่นหยังรุ่นหมู่รุ่นพวกรุ่น ลุงป้าอาอาเนี่ยก็ลิ้นให้กินอยู่แต่ว่ารุ่นพ่อขึ้นไปแล้วคันว่าพ่อฮ้องว่าพ่อนี่สิบ่ลิ้นเหล้าให้เลยลูกชายลิ้นเหล้าให้พ่อกินมันมันบ่แม่นบ่คือ ผู้อื่นพ่อลิ้นเหล้าให้ลูกกินก็บ่คือกูเลยให้มึงฮ้องกูว่าอ้ายบ่ให้ฮ้องพ่อเฒ่า มันสิบ่ได้กินเหล้าร่วมวงกันสิบ่ได้บักกวากซับหัวมึงปอกๆบักห่ามึงบ่ต้องมาหัวขวนกูดอก <coughs> กันฟ้าวสร้างฐานะสร้างครอบครัวออกละให้มันเจริญรุ่งเรือง ให้มันได้ดับได้ดี เนี่ยมันอายไทบ้านเพิ่น รับไอ้ลบคำสบประมาทคนให้มันได้ ได้คนหัวขวนเฮา อีหัวลินคือกัน มันบ่ได้ซ้ำเอ้ยนางก็ให้ได้เครื่องหนึ่งของเอ้ยนางมึงเรื่องหัวลินเลย มึงเห็นอันเอ้ยนางมึงด่าอ้ายปล่อยอ้ายอย่างเดียววะมันสิเป็นจังไดมาก็สร้าง บ่เคยปล่อยบ่เคยด่าบ่เคยให้ นี่ละอ้ายอยู่ย้อนนี่ล่ะย้อนความเงียบความนิ่งนี่ล่ะอ้ายอยู่ อ้ายเอาเมียนี่บ่แม่นแต่เอื้อยมึงได้หลายคนอยู่แต่ว่า แบบนี้ล่ะก็ ความนิ่งมีได้แต่ผู้ดีๆพ่อแต่ผู้ดีๆเด้แต่ว่าอ้ายฮักเอื้อยมึงหลายอ้ายป๋าเอื้อยมึงบ่ได้ดอก กินเอื้อยมึงบ่ได้ดอก <coughs> ไปอยู่ไต้หวันอ้ายนี่เขาเว้ยห้อยใส่เห็นเงาะบ่นี่ละเงาะป่าบ้าใบเนี่ยเขาว่า กล้วยเขาเล่ถือตาพ่อค้าคนผีบ้าถือตาผู้สาวคนว่านะบ้าบ้าบ้องบ้องเถอะแต่ว่าไม่ยิ่งผู้เสียผู้สาวโอ้ยจะเป็นจังไดบ่มาหุ้มมาลุ่มมาตอมมาโอ้ย ห้อยเอา เงาะป่า ห้อยห้อยห้อยใส่ด้านหน้าด้านหลังหาเปล่าเลย บ่รอดอก คำเว้ากับซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่าไม่ยิ่งติดจักเป็นอิหยังบ่ฮู้ เออสิเอาคาถาดีให้ว่าเรื่องไม่ยาไม่ยิ่งนี่อี ปากเว้อ <coughs> เอาคาถาดีไปอีละคาถานี่ได้มาตั้งแต่พุ่นได้ตั้งแต่อ้ายบวช บ่ได้บวชสมัยอ้ายเป็นเณรโอ้บ่แม่น ลืมสมัยอ้ายเป็นเด็กน้อยเป็นสังกะลี ไปนำหลวงปู่ใหญ่พูนไปตุดงแถวภูเขาคุ้ยไปได้อยู่ใต้ก้อนขี้หินใหญ่ คาถาเมตตามหานิยม ไปพ้ออยู่ใต้ก้อนขี้หินใหญ่อยู่ภูเขาคุ้ย อยู่ในถ้ำ ตัวคาถาหันว่า ฮักกูหลงกู บ่หลงกูกูหลงมึง มึงสิมาเฮือบ่มามึงบ่มากูสิไปหาเองว่าซั่นคาถา <laughs> ฮักคนที่เขาฮักเฮาฮักจริงใจกับคนที่เขาจริงใจกับเฮาอย่าไปฮักคนที่เขาบ่ฮักเฮามันเจ็บเสียอ้ายเนี่ย อ้ายฮักคนที่ฮักอ้ายเด้เอ้ยนางมึงฮักอ้ายอ้ายฮัก คนที่ว่ามียิ่งซุมมาติดอ้ายส่วนมากมันติดย้อนเงินอยู่ไต้หวันอ้ายได้ในโลเงินมันหลายได้เงินหลายพกเงินเดือนละแสนสองแสนไม่ได้ว่าธรรมดาได้เงินออกมาเนี่ย คุณให้ผู้สาวคุณถือเงินแสนสองแสน อืม ธรรมดา จังว่าจังว่าอ้ายรวยนี่แล้ว <laughs> อ้ายขึ้นมาบ้านยังว่าอ้ายรวยนี่แล้วหาขี่ขี้กับบ่มี <laughs> เศร้าแล้วอ้ายเศร้านิสัยแบบนั้นแล้วอ้ายที่เป็นพ่อเฒ่าเป็นพ่อเฒ่าคนละอ้ายเศร้าแล้วอ้ายเลิกแล้ว ที่เป็นพ่อตู้พ่อตาคนไปทั้งนาแล้ว นิสัยนี่อ้ายถิ่มแล้วอ้ายอยู่นี่อ้ายแบบสันโดษได้อยู่ผู้เดียวสันโดษ ฟังธรรมเทศนาบ่ได้ฟัง นั่นบ่ได้ฟังไอ้ <coughs> คิริมานนทสูตรบ่ได้ ธรรมดาได้ฟังนอนฟัง นอนฟังก็รับปลาอะไรลังเทียก็สวดมนต์เจ้าแม่กวนอิมแล้วฟัง ดับจิตใจเจ้าของไว้บ่ให้มันฟุ้งซ่าน เอาแค่นี้ละ มีแนวสิเว้าเดี๋ยวให้แต่งเพลงได้ม่วนๆก่อนสิมาร้องสู่ฟัง